นิยายเสียง by Sapphiros วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง เกิดใหม่เป็นลูกกระจ๊อกของพระเอกในเกม Save Felix บทที่ 1 ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Save Felix เจมส์เคลียร์เกมจบไปอีกเกมแล้ว เขาจ้องมองหน้าจอมอนิเตอร์พื้นหลังสีดำที่มีรายชื่อผู้จัดทำเฉียดร้อยรายชื่อ ไหลผ่านไปเรื่อยๆด้วยความว่างเปล่า จบแล้ว แค่เนี้ย ชายหนุ่มถอนหายใจอย่างเบื่อหน่าย เขาเลื่อนดูรายชื่อเกมใน Steam เกมในรายการที่เขามีอยู่ต่างก็ถูกเคลียร์ไปจนหมด เก็บถ้วยความสำเร็จไปจนครบ ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ได้รู้สึกภาคภูมิใจ หรืออยากนำไปโอ้อวดกับเพื่อนเหมือนอย่างเคย น่าเบื่อหน่ายเหลือเกิน ด้วยความที่ไม่รู้จะทำอะไรต่อ ทั้งยังทำใจทิ้งหน้าจอไปสะสางงานที่ค้างๆไม่ได้ เจมส์จึงกดเข้าไปที่หน้าต่างเกมออกใหม่ใน Steam รายชื่อเกมและหน้าปกฉูดฉาดไหลผ่านตาไป บ้างก็สะดุดตาแต่ราคาแพงเกินกำลังซื้อ บ้างก็นำเสนอได้น่าสนใจ แต่ไม่ใช่แนวที่เขาชอบอ่ะ ทันใดนั้น หน้าจอก็กระพริบวูบ ก่อนทุกเกมจะเลื่อนลงไปด้านล่าง อะไรกันนี่ refresh เหรอ เจมเลื่อนสายตาไปที่ด้านบนสุด สัญลักษณ์ใหม่ล่าสุดขึ้นเด่นหรา เกมที่เพิ่งปล่อยตัวมาไม่กี่วินาที จน refresh เข้ามาแทรกทุกเกมร่วงลงไปทั้งแถบ คือเกมอะไรกันนะ Save Felix เมื่อกดเข้าไปดูเจมก็ต้องผิดหวัง เกมใหม่ล่าสุดที่เขาน่าจะกดเข้าชมเป็นรายแรกๆ เป็นแค่เกมโหลๆ ภาพกากๆ เหมือนใช้โปรแกรมวาดรูปที่ติดมากับโน้ตบุ๊กสร้าง ตัวอักษรก็เป็นพิกเซล ทั้งไม่โดดเด่น ไม่เตะตา ผู้สร้างก็เป็น no name ไร้ประสบการณ์สร้างเกมมาก่อน อันที่จริงก็น่าเห็นใจอยู่บ้าง คงเป็นพวกมือใหม่ที่ไม่มีงบและสตูดิโอเป็นของตัวเองเป็นแน่ ตัวเกมที่ปล่อยออกมานั้นก็ยังเปิดให้เล่นฟรี เหมือนกลัวว่าจะไม่มีใครกดโหลดไปเล่นอีก <sighs> เจมส์พรั่งพรูลมออกจมูกด้วยความเซ็งสุดขีด ไหนๆก็ไม่รู้จะทำอะไร เข้าไปลองหน่อยก็แล้วกัน ถือว่าช่วยสนับสนุนผู้ทำเกมรายใหม่ เกมติดตั้งสำเร็จ เจมส์ก็กดปุ่มเริ่มต้นเข้าไปลองเล่นทันที เกมเริ่มต้นด้วยการเกริ่นนำเรื่องราวเป็นภาพนิ่งและตัวอักษรพิกเซล ใจความประมาณว่า มีมังกรลักพาตัวเจ้าหญิงไป พระราชาส่งคนไปประกาศที่จัตุรัสกลางเมือง หากผู้ใดช่วยเจ้าหญิงได้ จะได้อภิเษกสมรสกับนางและขึ้นเป็นพระราชาแห่งอาณาจักรฟีโฮเดล บังเอิญมีเด็กหนุ่มที่กำลังไปเร่ขายมันเผาที่จัตุรัสผู้กล้าได้ยินเข้าพอดี ก็มุ่งมั่นที่จะไปช่วยเจ้าหญิงให้จงได้ โคตรจะธรรมดา แต่มีเรื่องที่เจมไม่เข้าใจ อีเวนต์หลักของเกมคือให้ไปช่วยเจ้าหญิงจากมังกร แล้วทำไมไม่ตั้งชื่อเกมว่า Save Princess แต่กลับตั้งว่า Save Felix แทนล่ะ จบบทนำก็เข้าสู่ช่วงเล่าภูมิหลังของพระเอก ในเกมนี้ผู้เล่นจะได้เล่นเป็นตัวละครเฟลิกซ์ เด็กหนุ่มผู้มาจากครอบครัวยาจก อาศัยอยู่กับมารดาในบ้านหลังเล็กโมซอกันเพียงสองคน หาเลี้ยงชีพด้วยการเร่ขายมันเผา จบการเล่าเรื่องราว ก็เริ่มเกมด้วยฉากเฟลิกซ์ตื่นนอน เขาลุกขึ้นมาจากเตียงหลังเก่าทรุดโทรม เจมส์กดคีย์บอร์ดควบคุมให้เฟลิกซ์เดินลงจากเตียง ขณะที่เฟลิกซ์กำลังวางเท้า ลมจากหน้าต่างสายหนึ่งก็พัดเอาผ้าห่มตกลงไปบนพื้นตำแหน่งใต้เท้าของเฟลิกซ์พอดี เมื่อเด็กหนุ่มก้าวเดินก็ลื่นล้มหัวขมำไปโขกกับเสาเตียง หน้าจอมอนิเตอร์ดับมืดไป ตรงกลางจอปรากฏข้อความ You have failed to save Felix. เจมส์เงียบไปด้วยความอึ้ง ก่อนจะโวยวายขึ้นมา นี่มันเกมบ้าอะไรกันฮะ แม้จะอยากกดลบเกมกวนประสาทนี้เสียให้รู้แล้วรู้รอด แต่จิตวิญญาณเกมเมอร์นักเก็บถ้วยความสำเร็จบอกให้เจมส์ไม่ยอมแพ้ เขากดปุ่มเริ่มต้นใหม่อย่างไม่รีรอ เฟลิกซ์ตื่นขึ้นมาบนเตียงอีกครั้ง คราวนี้เจมส์ไม่มีทางพลาดซ้ำสอง เขากดที่หน้าต่างควบคุมให้ตัวละครเฟลิกซ์ปิดมันลง เจมส์ยกยิ้มกริ่มอย่างได้ใจ ครั้งนี้เล่นฉันไม่ได้หรอก เจมส์พาเฟลิกซ์เดินลงจากเตียงอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีลมพัดผ้าห่มให้ตกลงมาอีก เฟลิกซ์เดินลงจากเตียงสำเร็จ เมื่อลงมาก็ไม่ได้เดินตรงไปที่ประตูห้องทันที เจมส์พาเขาเดินอ้อมหลบแผ่นไม้ที่มีรอยร้าวบนพื้นไปได้โดยปลอดภัย เป็นไงล่ะ แค่ระวังนิดหน่อยก็รอดแล้ว ของแค่นี้ไม่คณามือท่านเจมส์หรอก ฮะ เจมส์ควบคุมเฟลิกซ์เดินไปเหยียบลงบนพรมซึ่งวางตัวอยู่ถัดจากพื้นไม้แผ่นที่มีรอยร้าว ฉับพลัน ทั้งพรมทั้งเฟลิกซ์ก็ตกลงไปในรูบนพื้นที่พังอยู่เดิมแล้วนำพรมมาวางปิดไว้ หน้าจอมอนิเตอร์ดำมืดอีกครั้ง You have failed to save Felix. หางตาของเจมส์กระตุกถี่รัว พร้อมกับความร้อนที่พุ่งปรี๊ดขึ้นมาในศีรษะ ใครมันเอาพรมไปปิดหลุมกันฮะ ถ้าจะปิดเพราะเป็นหลุมทำไมไม่มีป้ายแจ้งเตือนติดไว้ แล้วนายเฟลิกซ์นายมันเจ้าของห้องไม่ใช่หรือไง ทำไมมีรูในห้องตัวเองถึงไม่รู้กันฮะ เจมส์เข้าใจอย่างลึกซึ้ง แล้ว ว่าทำไมเกมนี้ถึงต้องตั้งชื่อว่า Save Felix เพราะเฟลิกซ์คือตัวแทนแห่งความดวงซวย ถึงขั้นที่ว่าแค่ก้าวเท้าผิดข้าง ก็เป็นสาเหตุทำให้บาดเจ็บล้มตายได้แล้ว และทุกครั้งที่ตายก็จะกลับมาเกิดบนเตียงใหม่อีกครั้ง ด้วยใจที่มุ่งมั่นจะรีบผ่านด่านห้องนอนสุดหฤโหดไปให้ได้ เจมส์จึงตั้งสมาธิไปกับการหาวิธีแก้ความซวยที่พบเจอล่าสุด เป็นผลให้ในการกลับมาเกิดใหม่แต่ละรอบ เขาลืมรายละเอียดเล็กน้อยบางจุดระหว่างทาง จนพลาดซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ ทั้งยังโดนเล่นงานในจุดใหม่แทบจะทุกครั้งหลังผ่านของเดิมมาได้ กว่าเจมส์จะจิกเมาส์พาเฟลิกซ์เดินออกจากห้องนอนรูหนูนี้ได้ ก็ใช้เวลาไปเกือบ2 ชั่วโมง ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนด้วยความหัวร้อน ถ้าไม่ติดที่ว่าเขาไม่มีเงินซื้อคอมพิวเตอร์ชุดใหม่คงต่อยจอพังไปแล้ว เกมบ้าอะไรเนี่ย เสียเวลาชะมัด ถ้าคนมันจะซวยขนาดนั้นก็ติดตายไปซะเถอะ จังหวะที่เจมส์ลุกพรวดขึ้นมา เขากลับลืมตัวว่าวางเท้าอยู่บนขาเก้าอี้ล้อเลื่อน แรงจากการลุกยืนส่งให้ล้อเลื่อนไปด้านหลัง เจมส์เสียหลักล้มลงไปด้านหน้า ศีรษะกระแทกเข้ากับขอบจอมอนิเตอร์อย่างแรง ไม่ต่างจากเฟลิกซ์ยามลุกขึ้นจากเตียงนอน แล้วสะดุดผ้าห่มลื่นล้มหัวโขกเสาเตียงเลย อะไรกัน นี่มันก็ไม่ต่างจากในเกมเลยไม่ใช่หรือไง แค่เล่นเป็นนาย ฉันก็ซวยเหมือนนายแล้วเหรอ เฟลิกซ์ ท่ามกลางสติแสนเลือนราง สิ่งสุดท้ายที่เจมส์นึกถึง กลับเป็นเกมกวนประสาท อันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุน่าขายหน้านี้ สัมผัสอุ่นร้อนเปียกชื้น ไหลลงมาท่วมใบหน้า บดบังสายตาที่พร่ามัวอยู่เดิม ภาพตรงหน้ามืดสลัวลงไป ไม่ต่างจากหน้าจอมอนิเตอร์หลังเฟลิกซ์ตาย ด เสียงแหลมสูงบาดแก้วหู เหมือนสัญญาณเตือนภัยปลุกให้เจมส์ตื่น ไม่สิ เขาจะต้องหลับตาอยู่เป็นแน่ ในเมื่อเขามองอะไรไม่เห็นเลย สวัสดีนักผจญภัย ตัวอักษรพิกเซลเรืองแสงปรากฏขึ้นในความมืดโดยฉับพลัน เจมส์รีบหรี่ตาลงแล้วหันหน้าหนีด้วยความแสบตา แต่เขาพยายามหันไปกี่ทีก็ขยับไปหน้าไม่ได้ ราวกับว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ควบคุมร่างกายตัวเอง หรือไม่มีร่างกายให้ควบคุมอยู่แล้ว ภาพขอบจอมอนิเตอร์พุ่งเข้ามา เสียงแตกหักและเสียงข้าวของพังทลาย ทุกอย่างย้อนกลับเข้ามาฉายซ้ำในหัวของเจมส์สภาพเช่นนั้นหากไม่ได้ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล ก็คงตายไปแล้ว คุณคงเข้าใจสถานการณ์แล้ว ขอเริ่มบทนำอีกครั้ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Save Felix ชื่อเกมน่าโมโหสะกิดต่อมของเจมส์ทันทีที่เห็นจนอดที่จะหางตากระตุกไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเข้าใจอะไร แล้วเกมบ้านั่นมันเกี่ยวอะไรด้วย ขอให้นักผจญภัยโชคดี ตัวอักษรพิกเซลแตกตัวกระจัดกระจาย แสงสว่างวาบออกมาจากกลางหน้าจอ ดังมีมือมาฉีกเปิดม่านเพื่อเริ่มการแสดง เจมส์หลับตาแน่นปี๋หนีแสงบาดตา เมื่อเริ่มจะปรับความคุ้นชินได้แล้ว จึงค่อยๆลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขายืนอยู่ในบ้านไม้เก่าทรุดโทรมหลังหนึ่ง ข้างหน้ามีชายไว้หนวดเคราปลายแหลมเปียบ แต่งตัวประหลาดอย่างกับขุนนางยุโรปยุคกลาง ในรูปแบบที่ผสมผสานจนดูแฟนตาซีขึ้นไม่น้อย ชายผู้นั้นกำลังพูดคุยกับสตรีรูปร่างผอมโซเนื้อตัวมอมแมม ที่แต่งตัวเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ยุคกลางแฟนตาซีเช่นเดียวกัน เพียงแต่ไม่ใช่ชุดขุนนาง เป็นเศษผ้าขาดวิ่น เต็มไปด้วยรอยประชุนของยาจกผู้แร้นแค้น นี่อะไร กองถ่ายหนังแฟนตาซีเหรอ เจมส์พึมพำกับตัวเอง ทันใดนั้นก็มีตัวอักษรพิกเซลโผล่มาตรงหน้าของเขา ที่นี่คือบ้านของนางฟลอเรนเซียกับบุตรชายของนางเฟลิกซ์ เจมส์สะดุ้งตัวโยน มือปัดผ่านตัวอักษรตรงหน้าไปด้วยความฉงน โฮโลแกรมเหรอ ล้ำสมัยขนาดนี้แล้วทำไมยังใช้ตัวอักษรพิกเซลอยู่อีกฮะ ขออภัย นี่เป็นธีมหลักของเรื่อง นักผจญภัยสามารถใช้แต้มสะสมซื้อธีมตกแต่งระบบตามที่ต้องการได้ในเมนูร้านค้า เกม แต้มสะสม ระบบ นี่มันเหมือนกับพวกนิยายหรือการ์ตูนแนวเกิดใหม่ไม่ก็ทะลุมิติเลยไม่ใช่หรือไง แถมยังเป็นระบบรุ่นพิกเซลอีกต่างหาก อย่าบอกนะ ว่าฉันหลุดเข้ามาในเกม Save Felix เจมเอ่ยถามด้วยความไม่แน่ใจปนไม่อยากจะเชื่อสุดขีด อย่างที่ระบบเคยแจ้งไปแล้วคำตอบคือ ใช่ ตลกล่ะ ของแบบนี้มีจริงที่ไหน ฉันต้องหลอนไอ้เกมบ้านี่จนเก็บเอาไปฝันร้ายแน่ คุณฝันไม่ได้ ภาพหน้าจอมอนิเตอร์กระแทกรุนแรง วาบขึ้นมาในหัวของเจมส์เขารีบสะบัดศีรษะไล่มันเท่ง เรื่องเพ้อเจ้อนี้ไม่มีทางเป็นความจริง ตื่นสิ เจมส์ ระบบเห็นว่าคุณพร้อมแล้ว จะทำการดำเนินเกมต่อ เกม Start ชายไว้หนวดกับหญิงยาจกกลับมาพูดคุยกันต่อ เจมส์จึงเพิ่งได้รู้ตัวว่าช่วงเวลาที่เขาคุยกับระบบเมื่อสักครู่ ดังถูกหยุดเอาไว้ ดังนั้นจงเรียกเฟลิกซ์ออกมาเสีย เจ้าค่ะ หญิงชาวบ้านยอบกายก่อนจะตะโกนไปทางประตูบานหนึ่ง เฟลิกซ์ออกมาพบตัวแทนพระราชาเร็วเข้า เจมส์ขมวดคิ้ว ตัวแทนพระราชา ภาพตัวละครสุดกากไร้ความคมชัดผุดขึ้นมาในหัวของเจมส์ เจ้าหมอนี่ไม่ใช่คนที่มาประกาศหาผู้กล้าที่จตุรัสในบทเกริ่นนำเปิดเกมหรอกหรือ ทำไมถึงมาอยู่ในบ้านของพระเอก ทั้งยังเจาะจงเรียกพบเฟลิกซ์อีกต่างหาก มาแล้วขอรับ เสียงตอบรับจากหลังบานประตู เรียกให้เจมส์หันไปมองด้วยดวงตาเบิกกว้างดังนกฮูกราตรี เขาไม่ได้ตื่นเต้นกับการเปิดตัวพระเอก แต่มันกำลังจะมาแล้ว เฟลิกซ์ผู้โชคร้ายแบบไร้ขีดจำกัดกำลังจะขยับตัวเพื่อฆ่าตัวตายแล้ว เจมส์เอะใจ ที่เขาหลุดเข้ามาในเกม แต่ไม่ได้เล่นเป็นตัวละครเฟลิกซ์ที่เป็นพระเอกเหรอ ตามปกติของแนวเกิดใหม่ เขาต้องได้มาเป็นพระเอกไม่ใช่หรือไง แต่ว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีเลยสิ ตัวละครดึงดูดใบมรณะแบบนั้น ใครจะไปอยากเป็นกัน ประสบการณ์พาเฟลิกซ์เดินออกจากห้องนอน สอนให้เจมส์รีบปราดมองดูข้าวของมากมายหน้าประตูที่ล้วนกลายเป็นอาวุธสังหารได้ด้วยความสยดสยอง แต่นี่มันไม่เกี่ยวกับเขาเสียหน่อย เขาไม่จำเป็นต้องคอยมาระวังไม่ให้เจ้าหนุ่มตัวซวยนั่นตายทุกย่างก้าวอีกแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่หาทางกลับไปยังโลกเดิมก็พอ หากเฟลิกซ์ตาย คุณเองก็จะตายเช่นกัน เนื้อหาจากตัวอักษรพิกเซลที่ขึ้นมา ส่งให้เจมส์ชาสันหลังวาบ ผูกชีวิตไว้กับนักฆ่าตัวตาย ไม่เท่ากับปักธงเป็นคนตายไปด้วยแล้วหรอกเหรอ ว่าไงนะ คุณที่เข้ามาในโลกนี้ในฐานะผู้เล่น เฟลิกซ์เป็น host ของคุณ ชีวิตของพวกคุณทั้งสองจึงเชื่อมโยงกันอยู่ อีกอย่างคุณไม่มีร่างให้กลับไปแล้ว บนศีรษะบริเวณที่กระแทกมอนิเตอร์เจ็บแปลบปลาบ เจมส์ยกมือลูบมันอย่างอดไม่ได้ นี่เขาตายไปแล้วจริงๆอย่างนั้นน่ะเหรอ ใครจะไปยอมกัน มีทางไหนที่จะกลับไปได้ไหม ร่างจริงของนักผจญภัยได้ตายไปแล้ว หากคุณกลับไปก็ไม่มีร่างให้สถิต กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน เว้นแต่ เว้นแต่อะไรรีบพูดสิ เว้นแต่ว่านักผจญภัยจะช่วยเฟลิกซ์ทำภารกิจจนสำเร็จ คุณจะได้รับการขอพรจากพระราชาหนึ่งอย่างเป็นรางวัล คุณสามารถขอให้โหรหลวงประจำพระราชวังชุบชีวิตคุณในโลกเดิมได้ ดังเห็นหนทางสว่าง สัญชาตญาณในการมีชีวิตรอดถูกปลุกขึ้น ความมุ่งมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อนในชั่วชีวิตแสนห่อเหี่ยวของเจมส์ถูกจุดไฟจนเต็มเปี่ยม เจมส์มองไปที่ประตูห้องดับจิตด้วยความมุ่งมั่น เขาหักนิ้วอย่างพรักพร้อม ก็แค่ต้องเคลียร์เกมให้ได้ก็พอ มันจะสักแค่ไหนกันเชียว